วันนี้เรามาวิเคราะห์เรื่องติ่งนะครับ เพราะว่าติ่งลุงตู่เนี่ยคนบอกว่าแม่งคือที่สุดแห่งความงมงายดักดานอยู่ในกะลามโนเพ้อฝันบ้าคลั่งทุกอย่าง ผมได้แต่งเพลงฉันคือติ่งขึ้นมานะครับ ติ่งทุกคนฟังนะครับ ทุกคนคือติ่งครับ แล้วก็ภูมิใจในความเป็นติ่งด้วย ความจริงของฉันคือลุง ความจริงในชีวิตทุกอย่างเนี่ยคือลุงตู่ไม่รู้ทำอาชีพทำหาอะไรหน้าที่อย่างเดียวก็คือเข้ามา protect เข้ามาแก้ข่าว เข้ามาเคลม เข้ามาปั่นให้ลุงตู่ไม่รู้ด้วยเหตุผลอะไร แล้วนี่ครับอะไรที่ชมลุงนั่นคือความจริง ข่าวนิทานที่ทำ fake news กันน่ะเชื่อกันหมดเลยว่าความจริงผมพิสูจน์มาแล้วว่า fake โกหกทั้งเพไม่มีลุงฉันคงว่างเปล่า ลุงรู้หรือเปล่าหนูรักลุง เพราะชีวิตไม่มีอะไรนอกจากลุงนะครับผมว่าลุงก็รู้แหละว่าคุณรักเขา แต่ถ้าเป็นผมนะผมไม่ต้องการให้ใครมารักผมแบบบ้าๆบอๆบ้าคลั่งแบบนี้หรอกแล้วผมอายด้วยซ้ำถ้าจะมีใครมาเคลมในสิ่งที่ผมไม่ได้ทำแทนผมแล้วมานั่งพูดอย่างนี้อยู่สำหรับฉันลุงคือทุกอย่างอยู่เหนือทุกสิ่งนี่ไงครับเพราะลุงไม่เคยผิดอะไรเลย มันจะมีข้ออ้างข้างๆคอเนี่ยมาให้ตลอดเอาเป็นว่าเป็นเทพเจ้าแล้วกันผิดไปได้อะรักลุงหลงลุงฝันคนึงหาก็แต่ลุงลุงตู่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 บางคนชอบพูดอย่างนี้นะครับชีวิตฉันเติมเต็มได้ก็เพราะมีลุงใช่ครับลองคิดดูสิครับไอ้พวกติ่งทั้งหลายเนี่ยถ้าไม่มีเรื่องลุงอ่ะมันจะมีเรื่องอะไรคุยกันครับไม่มีอะครับลุงอย่าไปไหนอย่าจากฉันไปฉันขาดลุงไม่ได้รู้ไว้นะลุงก็เลยต้องปั่นลุงให้อยู่ในกระแสครับเพราะคิดว่าวันหนึ่งเนี่ยลุงจะกลับมามีอำนาจใหม่แค่นี้แหละครับถ้าอย่างนั้นนะครับตามไปฟังเพลงกันเลย
ฉันคือติ่ง ความจริงของฉันคือลุง อะไรที่ชมลุง นั่นคือความจริง ไม่มีลุงฉันคงว่างเปล่า ลุงรู้หรือเปล่าหนูรักลุงสำหรับฉันลุงคือทุกอย่างอยู่เหนือทุกสิ่ง เพราะฉันคือติ่ง ความจริงของฉันคือลุง รักลุงหลงลุงฝันถึงข้าหนึ่งหาก็แต่ลุง ชีวิตฉันเติมเต็มได้ก็เพราะมีลุง ลุงอย่าไปไหนอย่าจากฉันไป ฉันขาดลุงไม่ได้รู้ไว้นะลุง ฉันคือติ่ง ความจริงของฉันคือลุง อะไรที่ชมลุง นั่นคือความจริง ไม่มีลุงฉันคงว่างเปล่า ลุงรู้หรือเปล่าหนูรักลุงสำหรับฉันลุงคือทุกอย่างอยู่เหนือทุกสิ่ง เพราะฉันคือติ่ง ความจริงของฉันคือลุง รักลุงหลงลุงฝันถึงขั้นหนึ่งหาก็แต่ลุง ชีวิตฉันเติมเต็มได้ก็เพราะมีลุง ลุงอย่าไปไหนอย่าจากฉันไป ฉันขาดลุงไม่ได้รู้ไว้นะลุง